เอาปลาลงไป สิมาเยือนมะเขือนะคะ คั่วแปบลงไปนำค่ะ ซุปค่ะ จะเป็นมะเขือนะคะ ซุปมะเขือใส่ปลา แล้วก็ปรุงด้วย
นะคะ
ปลาร้าผงชูรส น้ำปลา เกลือนะคะ ปรุงให้มันนัวนะคะ แล้วก็
แรกเอาเนื้อปลาออกก่อนนะคะ เอาเนื้อปลาออกจากก้าง ตำเนื้อปลา
อย่าเอาน้ำใส่เด้อ มันสิกระเด็นใส่ตานะคะ พวกนี้ใส่เลยค่ะ ใส่ลงครกเลยค่ะ ตำโลด อืมโคกให้เบิ่ง อืม แล้วก็มะเขือนี่นะคะ ใส่ลงไป ใส่จักสองช้อน ใหญ่ๆก่อนนะ ใส่น้ำอีกก็ได้นะคะ มันข้นอยู่ สามช้อนจองนะคะ อืม โอเค ได้แล้วหน่อยหนึ่ง ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ เพื่อมันเค็มแล้วเอาเลยค่ะ ข้าวคั่วค่ะ
นานาพริก
พริกขั่วกับข้าวคั่วนี่ หาแต่ขั่วหอมๆเลยค่ะ อืม ผักค่ะ สะระแหน่กับผักหอมเฮาค่ะ ไป โอ้ย หอมข้าวคั่วขนาด อืม พี่น้อง ซิมค่ะ อือหือ ใส่น้ำปลาร้าไปอีกได้ค่ะ บ่เผ็ดค่ะ นั่นเสร็จนะคะ